ประวัติ Moros intrepidus ไทแรนโนซอร์ตัวน้อยแห่งจักรวาลจูราสสิคเวิลด์คลิปนี้มีข้อมูลบางส่วนที่มาจากภาพยนตร์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ Creature Information MOROS เป็นชื่อของไดโนเสาร์ชนิดหนึ่ง มันเป็นไดโนเสาร์ในวงเดียวกับไทแรนโนซอรัส มีขนาดลำตัวที่เล็ก และผอมเรียว คล้ายกับเวโลซิแรปเตอร์ มันอาศัยอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส เมื่อ 96 ล้านปีก่อน และมันยังนับเป็นไทแรนโนซอริดยุคแรกที่วิวัฒนาการขึ้นมาครับ แต่ด้วยขนาดตัวที่เล็กทำให้มันกลายเป็นเพียงผู้ล่าชั้นล่างในระบบนิเวศ และกลายเป็นเหยื่อของไดโนเสาร์ชนิดอื่น มันมีความยาวลำตัว 2-3 เมตร และหนักเพียง 78 กิโลกรัม กระดูกเท้าของ MOROS นั้นมีความเรียวมากครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับออนิโทมิมิสมากกว่าไทแรนโนซอรอยด์ตัวอื่นๆ โดยในจักรวาลจูราสสิกพาร์คมันมีขนาดเพียงแค่เป็ดตัวหนึ่งครับ มีความยาว 1.2 เมตร ขนของพวกมันส่วนใหญ่จะเป็นสีเทาเข้ม โดยจะมีขนสีขาวอยู่ด้านหลัง รอบคอและด้านล่างผิวหนังของพวกมันจะมีลักษณะเป็นสีแทน ที่ขา มือ และตามขากรรไกรจนถึงใบหน้าของพวกมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม และพวกมันยังมีสีแดงบางส่วนเป็นหย่อมที่บริเวณดวงตา รวมถึงมีรอยด่างที่สะโพกถึงปลายหาง โดยบทบาทของ MOROS ในระบบนิเวศนั้น มันเป็นไดโนเสาร์ที่คอยจับสัตว์ขนาดเล็กมากินเป็นอาหาร รวมถึงคอยแทะขี้ฟันของนักล่าขนาดใหญ่ในอเมริกาเหนือเมื่อ 65 ล้านปีก่อน อย่างจิแกโนโตซอรัสหรือไทแรนโนซอรัสครับโดยในยุคปัจจุบันมันถูกโคลนขึ้นมาด้วย DNA ที่บริสุทธิ์ โดยที่ไม่ต้องเติม DNA ของกบเหมือนในจูราสสิกพาร์คซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของไบโอซินนั่นเองครับ ข้อมูลทางบรรพชีววิทยา Paleontological Data MOROS ถูกค้นพบครั้งแรกที่ไซต์ขุดสตอมี่เทอโรพอดซึ่งตั้งอยู่ในเอเมรีเคาน์ตี้ในรัฐยูทาห์ของสหรัฐอเมริกา โดยนักบรรพชีววิทยาได้ทำการวิจัยพื้นที่แห่งนี้มาเป็นเวลา 10 ปี จนกระทั่งในปี 2013 ก็ได้มีกระดูกแขนแล้วก็ขาของสัตว์บางชนิด ยื่นออกมาจากเนินเขาครับ จนได้มีการขุดค้น และต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2019 ก็ได้มีการระบุให้เป็นสปีชีส์ใหม่ โดย Moros intrepidus ได้รับการตั้งชื่อและบรรยายโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ของลินเซอีเซโนครับ โดยชื่อสามัญของ MOROS ได้มาจากภาษากรีกครับ ซึ่งแปลว่าการลงโทษที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมีความหมายถึงการวิวัฒนาการของไทแรนโนซอรอยด์ครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมา และกลายเป็นฝันร้ายของเหยื่อรวมไปถึงนักล่าด้วยกันครับ ส่วนชื่อ specific name ก็มาจากภาษาละตินครับ นั่นก็คือ intrepidus หรือ intrepid ที่หมายถึงการแพร่กระจายนั่นเองครับ ซึ่งตามข้อสันนิษฐานก็คือ หลังจากที่ MOROS โผล่ขึ้นมาเนี่ยไทแรนโนซอรอยด์ตัวอื่นทั่วอเมริกาเหนือก็เริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาครับ รวมถึงในเอเชียด้วยนั่นเอง โดยฟอสซิลโฮโลไทป์แรกที่ค้นพบ มีรหัสว่า NCHM 33392 ซึ่งอยู่บริเวณตอนล่างของหมวดหิน Cedar Mountain Formation โดยที่ชั้น layer ดังกล่าวเนี่ยครับ มีอายุสูงถึง 96.4 ล้านปีกันเลยทีเดียว ฟอสซิลเนี่ยประกอบไปด้วยขาหลังด้านขวา ซึ่งก็คือกระดูกต้นขา กระดูกหน้าแข้ง กระดูกฝ่าเท้าชิ้นที่ 2 และ 4 แล้วก็ส่วน phalanx 4 ชิ้นของนิ้วเท้าที่ 4 ของมันครับ โดยตัวโฮโลไทป์ระบุอายุของไดโนเสาร์ตัวนี้ว่าอาจจะเป็นตัวที่เกือบจะโตเต็มที่แหละครับ ซึ่งมีอายุอยู่ที่ 6-7 ปีนั่นเองครับ และนอกจากนั้นยังมีตัวอย่างของ MOROS อีกชิ้นส่วนหนึ่งครับ ซึ่งประกอบไปด้วยฟันกรามน้อย2ซี่นั่นเอง ในส่วนของการจัดลำดับวิวัฒนาการของมันในปี 2019 ได้มีการค้นคว้าเรื่องราวของ MOROS ควบคู่ไปกับฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่มาจากเอเชียกลาง ซึ่งมีอายุอยู่ในยุคครีเทเชียสครับ เช่นเซี่ยงกวนหลง โดยเจ้า MOROS มีความสัมพันธ์ทางสายวิวัฒนาการกับไทแรนโนซอรอยด์ที่เป็นลำดับต้นๆของเอเชียครับ นั่นแสดงให้เห็นว่า MOROS เป็นส่วนหนึ่งของการข้ามทวีปของไทแรนโนซอรอยด์ระหว่างเอเชียและอเมริกาเหนือในช่วงกลางยุคครีเทเชียส ซึ่งทำให้ต่อมามีการปรากฏไทแรนโนซอรอยด์ในเอเชียครับ อย่างเช่นทาโบซอรัสหรือเฉิงเจียนซอรัสนั่นเอง และอย่างที่บอกไปครับด้วยความที่ MOROS เป็นไดโนเสาร์นักล่าขนาดเล็ก และก็เสี่ยงต่อการเป็นเหยื่อเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นด้วยขนาดข้อเท้าแล้วก็ขาที่ดูเรียวทำให้คาดกันว่า MOROS เนี่ยน่าจะมีความพริ้วพอตัวเลยครับ และในส่วนเรื่องราวของ MOROS ในจักรวาลจูราสสิคเวิลด์ในช่วงย้อนอดีตเนี่ยครับ MOROS อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสทวีปอเมริกาเหนือเมื่อ 65 ล้านปีก่อนครับ มันเนี่ยได้ใช้ชีวิตตามปกติโดยการแทะเศษเนื้อที่ปากของจิกาโนโตซอรัส ก่อนที่มันเนี่ยจะวิ่งหนีไปครับ เพราะว่ามีทีเร็กตัวหนึ่งได้โผล่ออกมา จนหลังจากนั้นเรื่องราวเหตุการณ์ตั๊กแตนระบาดในไบโอซิน ซึ่งก็คือเหตุการณ์ในปัจจุบันนั่นเอง เดิมทีเนี่ย MOROS ถูกสร้างขึ้นได้โดยไบโอซินในปี 2022 ครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยคาดกันว่ามันน่าจะยังเด็กอยู่ครับทำให้มีขนาดที่เล็กกว่าตัวอื่นๆ มันเนี่ยครับเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกโคลนด้วย DNA ของไดโนเสาร์ 100% ครับ ไม่มีการผสม DNA ของกบเหมือนในยุคจูราสสิกพาร์ค ซึ่งมันเนี่ยก็อาศัยอยู่ในตู้ทดลองครับ แล้วก็คอยกินอาหารที่นักวิทยาศาสตร์ส่งมาให้นั่นเอง นอกจากนั้นครับในหุบเขาไบโอซินก็ยังมี MOROS บางตัวครับที่อาศัยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ ซึ่งบทบาทของมันก็เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือแทะขี้ฟันของนักล่านั่นเอง และในตอนท้ายของหนังเนี่ยครับ หลังจากที่ความชิบหายจากตั๊กแตนได้ผ่านพ้นไปครับไดโนเสาร์แล้วก็มนุษย์เนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง และ MOROS ตัวหนึ่งครับมันก็ได้อาศัยอยู่ในสวนสาธารณะร่วมกับเป็ดแล้วก็ไก่ โดยก็ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับนำเอาอาหารมาให้มัน และนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความคล้ายคลึงระหว่างนกและก็ไดโนเสาร์นั่นเอง จบแบบอะไรวะเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะมีอะไรมาเพิ่มเติมกันก็สามารถมาเม้นต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs>